ยินดีต้อนรับสู่ซิโก้ซิตี้ถึงเวลาเริ่มต้นธุรกิจใหม่ของคุณแล้ว เริ่มต้นจากร้านเล็กๆด้วยความสามารถของคุณ คุณสามารถทำให้มันเติบโตเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำได้นะ ยินดีต้อนรับสู่เกมร้านค้าผู้จัดการจำลองนะฮะนำของขึ้นชั้นให้เรียบร้อยนะครับ ต้องเอามาทิ้งขยะด้วย นี่คือการตั้งราคาเหรอ กินกำไรสักเจ็ดเหรียญนะฮะ เราไม่ต้องคาดหวังกำไรเยอะนะฮะ จัดร้านเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเปิดให้บริการนะครับ ลูกค้าคนแรกของเรามาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ อ้าวไปเลยฮะ ไม่ซื้อไม่ซื้อเลยเหรอ เอ๊ะผมก็ไม่ได้ขายแพงขนาดนั้นนะฮะ คนที่สองมาแล้วนะครับ หยิบมาหนึ่งกล่อง อ้าวเงินหมดแล้วฮะหนึ่งรายการนะครับ ทั้งหมดเก้าเหรียญแปดสิบแปดเซนต์ครับอ่าตังทอนสองเหรียญกับสิบสองเซนต์นะฮะ ขอบคุณครับ คนต่อไปเลยครับ สิบเก้าจุดเจ็ดหกเหรียญนะฮะ
ซีเรียลกล่องเดียวขายโคตรแพงเลย
ขอบคุณนะครับ เหมือนว่าคนข้างหลังจะไม่มีเงินซื้อนะฮะเมื่อกี้ ดูเหมือนว่าตรงนี้เราสามารถสั่งของเพิ่มได้นะครับ เราเอาเป็นน้ำตาลมิตรผลก่อนกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามีแค่ยี่สิบเก้าเหรียญเองนะฮะ สั่งเอาหนึ่งรายการไปก่อนนะฮะ รอของมาส่งสิบวินาทีฮะ ท่านต่อไปเชิญเลยครับ รับมาหนึ่งรายการนะฮะ ทั้งหมดเก้าเหรียญแปดสิบแปดเซนต์นะครับ ตังทอนสองเหรียญสิบสองเซนต์นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ถึงแม้ว่าร้านเราเนี่ยจะมีสินค้าเพียงแค่อย่างเดียวนะครับ แต่เหมือนว่าลูกค้าเนี่ยจะแวะเวียนมาเยี่ยมร้านเราแบบเรื่อยๆเลยนะครับเคาน์เตอร์หนึ่งได้นะครับ ทั้งหมดสองรายการนะครับ สิบเก้าเหรียญเจ็ดสิบหกเซนต์นะครับ ขอบคุณครับ คนต่อไปเลยฮะหนึ่งรายการนะครับ ตังทอน สามจุดหนึ่งสอง ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ลืมไปเลยว่าสั่งของมา <laughs> สี่ทุ่มกว่าไปแล้วนะครับ โอเค และนี่ก็คือน้ำตาลมิตรผลใส่ชั้นให้เรียบร้อยนะครับ เอากล่องไปทิ้ง ตั้งราคาเอาเท่าไหร่ดี กินกำไรสักเอ่อห้าเหรียญ โอเค ดูเหมือนว่าเราต้องสั่งซีเรียลเพิ่มนะครับ เพราะว่ามีแค่กล่องเดียวเองนะสั่งซีเรียลเพิ่มนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะเอาเป็นขนมปังกับซูก้าแล้วกันนะครับ ทั้งหมดก็เจ็ดสิบสามเหรียญนะฮะ เรามีหนึ่งร้อยไว้อยู่แล้ว ของมาถึงเรียบร้อยนะครับ จับของขึ้นร้าน เรียงให้เรียบร้อยฮะ เหลือในกล่องนะครับ อีกหนึ่งกล่องเก็บไว้ก่อน ตรงนี้แล้วกัน ตามด้วยกล่องที่สองนะครับ กล่องนี้เป็นขนมปังนะฮะ เอาไว้ที่ชั้นที่สามแล้วกัน จัดเรียงให้เรียบร้อย ไม่หมดนะฮะ ชั้นไม่พอ เก็บไว้ก่อนนะ มาที่กล่องที่สามนะครับ กล่องนี้เป็นซูก้านะครับ อันนี้ไว้ชั้นล่างสุดเลย จัดเรียงให้เรียบร้อย เก็บไปเข้าสต็อก ในส่วนของขนมปังนะครับ เราตั้งราคากำไรแค่ห้าเหรียญก็พอนะฮะ ซูก้านี่ก็สักสามเหรียญนะฮะ ตั้งราคาเรียบร้อยพร้อมเปิดให้บริการนะครับ มาแล้วครับลูกค้าคนแรกของเราในวันนี้นะฮะ สวัสดีนะครับ รับทั้งหมดสามรายการนะฮะ ทั้งหมดสิบสามเหรียญแปดสิบเซนต์ครับ ขอบคุณมากนะครับ คนต่อไปเลยฮะ ทั้งหมดสิบเหรียญยี่สิบเจ็ดเซนต์ครับผม ขอบคุณครับ เหมือนว่าข้างนอกจะเริ่มมืดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มสี่สิบนาทีแล้วนะครับ อ้าว มาแล้วก็ไปนะครับยาย เช็คของนะครับ เหมือนว่าสินค้าขายดีของเราจะเป็นขนมปังกับซูก้านะครับ เดี๋ยวเอามาเพิ่มนะ อันนี้เป็นขนมปังนะฮะ เดี๋ยวใส่เติมเข้าไป เสร็จแล้วนำกล่องไปทิ้ง อีกหนึ่งกล่องนะฮะ อันนี้เป็นซูก้านะ เติมเข้าไปเหมือนกัน แล้วก็กล่องทิ้งไป แล้วก็มาอีกหนึ่งกล่องนะฮะ อันนี้เป็นซีเรียลนะ เรียบร้อยครับ เอ่อ ผมอยากจะสั่งของเพิ่มหน่อยนะครับ เพราะว่าเรามีตังค์อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ อันนี้เป็นตู้แช่กับชั้นวางนะ แต่ว่าตังค์เราไม่พอนะครับ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเปิดร้านกันต่อเลยดีกว่านะครับ ลูกค้าคนแรกของเรา เหมือนเขาจะบอกว่าเราขายแพงนะครับ รับมาหนึ่งชิ้นนะฮะ ขอบคุณครับ อยากจะได้ชั้นวางของเพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีตังค์ถึง สองร้อย เหรียญแล้วนะครับ รอชั้นวางของมาส่งตอนนี้ก็ สี่ทุ่มห้าสิบแล้วนะครับ ปิดร้านไปแล้ว อ่ะนี่ไง มาพอดีเลย นำเข้ามาวางตรงนี้นะครับ ข้างๆกันเลย อ่า เรียบร้อยสวยงามนะครับ จากนั้นก็สั่งของมาเพิ่มนะฮะ เหลืออยู่ หกสิบ เหรียญนะ ได้อะไรบ้างนะครับ เราเอาพาสต้านะครับ สองกล่องไปเลยนะ จากนั้นก็เพิ่มขนมปังไปอีกนิดนึงนะฮะ หกสิบสอง มันเกินว่ะครับ อ่า งั้นเอาขนมปังหนึ่งนะครับ แล้วก็พาสต้าสอง ของมาส่งเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อันนี้เป็นพาสต้านะครับ เราจัดขึ้นชั้นบน อ่า โยนทิ้งไป อีกหนึ่งกล่องนะฮะ ก็วางชั้นสองครับ เรียงให้เรียบร้อย กล่องที่สามฮะ อันนี้เป็นขนมปังนะ อยู่ที่ชั้นเดียวกันเลย ฝั่งนี้ด้วย นำกล่องไปทิ้ง ตั้งราคานะครับ พาสต้าเราจะตั้งราคาเต็มเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสินค้าใหม่ของร้านเรานะฮะ ดูเหมือนว่าผู้คนส่วนใหญ่จะบอกว่าพาสต้าของเรามันแพงนะฮะ ถ้ามันแพงนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนราคามันดูแล้วกันนะครับ ลดลงมากินกำไรสักสามเหรียญแล้วกันนะ อ่ะดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ถ้าอ้าว พอลดราคาไอ้นั่นก็บอกไอ้นี่แพง ช่างเอาใจยากจังเลย ครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็นำมาเล่นให้ดูขำๆกันนะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วชื่นชอบอย่างไรเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ